วันนี้วันว่างวันหยุด วันนี้เด็กหญิงแก้ว ก็จะเอาขวดไปขายนะคะ แฟนจะพาไปค่ะ ต้องนั่งรถต้องขี่รถไปอีกไกล จากที่บ้านไปเมื่อก่อนก็อยู่แถวแถวบ้านนะคะ ที่ใส่ถุงแล้วก็ยัดเข้าเครื่องเลยแล้วไม่ต้องไปแยกออก แต่ตอนนี้ก็ต้องเอาไปอีกที่หนึ่งเพราะตอนนี้เครื่องเมื่อก่อนที่เคยไปขายมันเต็ม มันก็เลยต้องไปอีกเครื่องหนึ่งของเป็นของคอมมูนนะคะ นี่นั่งรถไปก็ นั่งลมชมวิวไปนะคะคิดถึง นะคะนี่ ขวดเต็มรถเลย นะคะ ไปอีกที่หนึ่งที่เขากำลังพลิกผืนดินที่จะทำการปลูกเพาะปลูก ของเกษตรกร ที่เดนมาร์กนะคะ นี่ค่ะ ใกล้ๆตรงนี้ชมวิวสวยงามมากนะธรรมชาติของที่เขาสร้างค่ะ ขี่ไปตอนนี้ก็จะเห็นที่ บ้านเขากำลังก่อสร้าง นี่ตรงนี้ก็จะเป็น เขากำลังจะก่อสร้างเขาก็ก่อสร้างขึ้นบ้านใหม่นะคะ ดูมองดูแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ทำเป็นธรรมชาติที่เขา เป็นปลูกเป็นหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเข้าเขต ที่เด็กหญิงแก้วเคยมาทำงาน ทำเป็นพลาสติกบ้านเขาก็เหมือนว่า มาทำ เหมือนพวกฝึกแรงงานนะคะฝึกการทำงานของเดนมาร์กเขาภาษาเดนมาร์กเขาจะเรียกพลาสติก จะเป็นสวนพวกผักผลไม้นะคะที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แถวที่บ้านเด็กหญิงแก้วอยู่ตรงนี้ บางครั้งเมื่อปีนี้เมื่อปีที่แล้วนี่เด็กหญิงแก้วก็ยังแวะไปหาซื้อ ผลไม้แอปเปิลเลยค่ะนี่ค่ะดูตรงนี้ พูดมาแล้วก็คิดถึงเมื่อก่อนมาทำงานแต่ไม่ได้ตังค์นะคะเป็นพลาสติก เป็นคนฝึกทำงานนะคะฝึกทำงานในเดนมาร์ก การใช้ชีวิตที่อยู่เดนมาร์กนะคะ นี่ก็อยู่ในละแวกเดียวกันนะคะบ้านเขาสวยงามมากนะคะ ดูแล้วก็มองดูไปทางไหนก็สะอาดตานะคะ ชอบค่ะเด็กหญิงแก้วชอบธรรมชาติเป็นธรรมชาติที่ร่มรื่นมาก เสร็จจากขายขวดแล้วเด็กหญิงแก้วก็พามาเที่ยวชมบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำสวยเขาขุดสระสวยธรรมชาติสีคราม ที่เป็นสระนะคะไม่ใช่แม่น้ำทะเลไม่ใช่แม่น้ำ เป็นสระ น้ำใส เป็นสีครามมากค่ะ สีคราม สวยงาม เสียงนกร้องยังกับเสียงเด็ก โอ้ยสวยงามมากเลยน้ำใสปิ้งเลย ธรรมชาติ ตอนนี้อากาศเงียบสงบร่มรื่น จิตใจผ่อนคลาย ไม่มีความสุขที่ไหนเท่ากับตอนนี้เลย เงียบสงบเย็นสบาย เนี่ยบรรยากาศดีมากค่ะ
สวยงามจริงๆ ธรรมชาติ
บรรยากาศดีดี การใช้ชีวิตที่อยู่เดนมาร์กเป็นการที่เงียบสงบราบรื่น แล้วก็ต้องมีการรู้จักใช้รู้จักกินรู้จักประหยัดอดทน เก็บหอมรอมริบ แล้วก็ต้องเก็บเงินส่งทางบ้าน ช่วยลูกช่วยหลาน เพราะว่าเขากำลัง จะก้าวเดินไปในภายภาคหน้า เด็กหญิงแก้วก็ทำหน้าที่ที่อยู่ที่นี่ แล้วก็เป็นที่ใจจิตใจที่เราชอบบรรยากาศและชอบประเทศชาติของเขาด้วยนะคะ ชอบมากค่ะ
น้ำใสติ้ง อยากกระโดดลงไปเล่นจังเลย แต่คงจะหนาวน่าดู ข้างล่างขนาดอยู่ข้างบนยืนอยู่ข้างบนยังหนาวเลย โอ้ น้ำใสมาก สะอาดจริงๆน้ำ แสงพระอาทิตย์ขึ้น วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ มีแสงอาทิตย์ มีแสงอาทิตย์ แดดออก แต่ก็หนาว
เสียงเครื่องบินเขาลาดตระเวน ดูลาดเลาดู การ เข้ามา สำรวจพื้นที่กันนะคะ แล้วก็เสียงรถอยู่ข้างทางมอเตอร์เวย์มันก็เลย จะมีเสียงรถเสียง เครื่องบิน ตลอดเวลา แล้วก็จะมีเสียงคนเดินอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้นะคะ มันก็พวกเขาก็จะมาออกกำลังกายกันตลอด เหมือนเด็กหญิงแก้วนี่ค่ะ ก็จะเดินลงมาดู สวยๆงามๆนะคะ เสียงเด็กน้อยเดิน มาเที่ยวกับครอบครัวมาออกกำลังกายค่ะ เดินเสียงกระนุ้งกระนิ้ง ฟังแล้วก็คิดถึงลูกๆหลานๆอยู่ที่บ้าน เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านสักที คิดว่าปีนี้คงจะได้กลับ ไม่รู้จะได้กลับ ตอนไหน ก็หวังว่าจะได้เจอกันแบบนี้เหมือนที่ครอบครัวเขาพาเด็กๆมาเดินเล่นกัน ตามตอนช่วงเช้าๆนะคะ เห็นแล้วก็อิจฉา ค่ะบรรยากาศสดใส ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศร่มรื่น ทุกคนก็เลยมาเดินออกกำลังกาย นี่วิถีชีวิตของคนเดนมาร์กนะคะ
สวยงามมากเลยค่ะ นี่กลับมาจะขายขวดแล้วนะคะเนี่ย ชีวิตอยู่เดนมาร์ก ธรรมชาติสร้างสรรค์ บรรยากาศร่มรื่นแจ่มใส วันนี้อากาศดีค่ะ ดูท้องฟ้า เป็นสีครามนะคะ ดูท้องฟ้า สีครามมาก ท้องฟ้าสวย สวยงาม ที่สถานที่นี้มันอยู่ใกล้บ้านด้วยค่ะ ก็เลยให้แฟนขี่รถแวะเข้ามาดู แฟนไม่ลงมา อากาศเย็นนะคะ แสงแดดมีแสงแดดแต่อากาศเย็นค่ะ อากาศธรรมชาติสร้างสรรค์ สีบ่อน้ำสระน้ำนี่เป็นสีฟ้าครามสวยงามจริงๆ เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เด็กหญิงแก้วด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด็กหญิงแก้วคลิปหน้าเด็กหญิงแก้วจะพามาเที่ยวใหม่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
อากาศแบบนี้ก็หายากอยู่เด้อค่ะ อันที่จริงแก้วยังบ่ทันอยากสิกลับเที่ยปานใดก็ได้นะ ย้านอันเดี๋ยวผู้บ่าวสิลงมาตามนะ ไปก่อนละเด้อค่ะ บ๊ายบาย